สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินราคาประหยัดนะคะ ต้องบอกกันว่าเน้นตามสภาพด้วยนะคะ ไม่ได้ถูกแต่ราคาค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านสำหรับการอยู่อาศัยได้ด้วยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด แปดสิบเก้าจุดแปด ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ราคายกแปลงเลยนะคะ ราคาเพียง 400,000 บาทเท่านั้น ต่อรองได้ค่ะ ค่าใช้จ่ายวันโอนผู้ขายออกให้อีกด้วยนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว ภายในบ้านปล่อยโล่งไม่ได้กั้นห้องนอนค่ะทุกท่าน ด้านหน้าอยู่ติดถนนคอนกรีตกว้าง สี่ เมตร เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ อยู่อาศัยได้สบายค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ นสสี่จ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีน้ำประปานะคะ มีผู้ร้านค้าค่ะทุกท่าน สนใจสามารถนัดชมพื้นที่ได้นะคะ สี่แสน บาท ดูพื้นที่จริงก่อน ดูสภาพแวดล้อมก่อน ก่อนตัดสินใจ และอย่าลืมตรวจสอบเอกสารกันด้วย ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดหมายล่วงหน้านะคะ แอดไลน์ตามเบอร์ไปก็ได้นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ